นี่เป็นเอฟอะเอทเป็นเอเนี่ย มันเด่นของสูงเลยเดี๋ยวนี้บ่ได้เนี่ย
บอกภาษาอังกฤษอยู่จะว่า
อังกฤษเลยแหละ
แต่แต่เห็นมันก็สิลื้อฟื้นก็มันสองคนอยู่ดอก
แหมเพิ่นภาษา เขาเรียนหลายภาษาด้วยมือนี่จีนแน่ ไทยอังกฤษ
โอ้มันเรียนเก่งเด้ ที่เขาเฮ็ดในการบ้านให้ข่อยแล้ว
การลงมิติหินครับ การลงสี
เอาคน
กับทีมงานนะอะไรนะอาจารย์ ทีมงานขยะ อ่า
จานนี้ก่อนปีใหม่ด้วยจานเชื่อ
เออเฮ็ด
เชื่อที่มาจาน
นี่ยังก่อนยังตำรวจได้ขยะ
บ่โต๊ะจักบาทโต๊ะจักบาทก็หักไปเลยจาน
สังคมขยะเลย
ถ้ามีเสื้อที่นี่แบบความมั่นคงมันสิ เพิ่มขึ้นมาอีกเด้คุณภาพ เออปีใหม่ไปเลยกลายเป็นปีปีปี เป็นมันในเพื่อนเพื่อน
ระดับมาเดี๋ยวของน้ำ
บอกว่าเป็นบอกว่าเป็นมันในเพื่อนนี้นำใจ
ก็เป็นไง
มา
นั่นเร็ว
มืออื่นมา เอาหินที่ไหนวะเหรอ
อืม
กูเวียนสุดท้ายที่กูเวียนนั่งมันเป็นมันในเพื่อนนี่ เวียนสุดท้ายที่กูเวียนกินอะไร
นะครับ
บ่ได้แล้วคันมาซ้ำนี่
บ่ได้ครับไกลเป็น เพิ่งเพิ่งมึงทำ
เดี๋ยวจะเอออาทิตย์ อาทิตย์นี้
น่าคิดเลยครับ พอแล้วมันนี่ก็จะได้ไหม
ของเรานะครับก็เสร็จทำการเสร็จเรียบร้อย ทดสอบน้ำ นะครับ ที่โรงเรียนนะครับทำที่โรงเรียน คำม่วงนะครับอำเภอคำม่วง นะครับ กับทีมงานขยะนะครับ <laughs> ทีมงานขยะ งานสังคมขยะ
ทีมงานขยะเตี้ยเลยเนาะสังคมขยะเอาไปทีมงานขยะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวลองน้ำ เดี๋ยวลองน้ำเดียวข้างบนเราปรับระดับน้ำนะครับ นะครับแต่งไว้ให้ปูนแห้งแล้วก็จะปรับน้ำดูนะครับเราก็จะได้พ่นสีนะครับ เก็บสีอีกทีหนึ่งข้างบน สามารถติดต่อได้นะครับ ราคากันเองนะครับ
ฝากไว้ให้เขาดูแล เขาบอกแค่คืนมา
ลองได้หรอครับ
ครับผมได้แล้วครับ
เปิดรถครับ
นี่ครับ สามารถต่อได้นะครับ
ได้อยู่นี่ที่มันสีนี่นะสีนี่
ตามไปซื้ออันนี้กูเอาเลย
ระบบน้ำ นะครับ
เราสบายใจตัว เราซื้อมาเราก็ใช้
ได้โดนนี่ โอ้ย ใช่